ว้าว ล่าสุดค่ะ YG มาบิ้วแล้วหนึ่งค่ะ โดยการโพสต์รูปภาพที่ IG ของ Baby Monster นะคะ เป็นรูปภาพของน้องๆเบม่อนทำท่าหัวใจแล้วก็ชูมือขึ้นไปหันหลังกันทุกคนเลยค่ะ พร้อมกับบอกว่าคุณพร้อมที่จะสนุกไปกับงานแฟนมีตติ้งที่โซลแล้วหรือยังเจอกันในงาน Baby Monster Present See You There Final in Seoul เร็วๆนี้นะคะ พร้อมกับแปะแหล่งซื้อบัตรเรียบร้อยค่ะ โอ้โห แฟนๆ ที่จะไปชมน้องเบม่อนนะคะสำหรับ Final ที่โซลแฟนมีตติ้งขอแสดงความยินดีด้วยนะ อย่าลืมเก็บภาพมาฝากกันเยอะๆล่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะทุกคนเกี่ยวกับ Summer Sonic นะคะที่เบม่อนเนี่ยจะขึ้นทำการแสดงในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม ตอนนี้ค่ะก็เริ่มมีการประกาศ line up ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทราบกันไปแล้วเนาะหนึ่งในนั้นก็จะมีน้องๆเบม่อนของเราด้วยนะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีการถ่ายทอดสดเป็นเวลา 3 วันด้วยนะคะ โอ้โห งานนี้รอติดตาม performance ปังๆของเบม่อนกันได้เลย